ครับผม วันนี้ก็จะมาพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาทั้ง สิบสอง ราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้มีดวงดาวโคจรโยกย้ายราศีนะครับ อยู่ทั้งหมดก็คือ หนึ่ง ดาวพระพุธโยกย้ายนะครับ วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีเข้าสู่ราศีมังกรดวงที่หนึ่ง ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีกุม วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ อยู่ที่เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบแปดนาทีคือดวงที่สอง ดาวพระศุกร์นะครับ โคจรโยกย้ายราศีเป็นมหาอุดที่ลัคนาหรือว่าอยู่ตัวของราศีมีน วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสองนาทีเป็นดาวที่สามและดวงสุดท้ายคือดาวพระพุธได้โคจรเข้าสู่ราศีกุมวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที เป็นดวงที่สี่ ส่งผลต่อท่านที่เกิดลัคนา สิบสอง ราศีดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีธนูเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ช่วงนี้ก็เรียกว่าขาขึ้นของท่าน เรื่องการเงินการทองเรียกว่าแน่นอนแหละ มันมีแนวโน้มที่ดีนะครับ เรียกว่าอันดับแรกๆของในบรรดา สิบสอง ราศีเลย การเก็บเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนใหม่ เงินก้อนเก่าก็สามารถสะสมได้นะครับ ที่ผ่านมาลูกค้าไม่โอนเงิน คุณตามเก็บตามไล่ตามเช็คบิลตามทวง ผมว่าแนวโน้มที่จะได้คืนค่อนข้างจะมีสูงนะครับ แต่รวมไปถึงเกณฑ์การเดินทางก็ยังคงปรากฏเด่นชัดอยู่ แต่คงเดินทางได้ไม่ค่อยไกลไม่ค่อยนานเพราะห่วงบ้านนะครับ ช่วงนี้เนี่ยชาวราศีธนูเนี่ยถ้าใครที่อยากได้บ้านซื้อบ้านอยู่เป็นไปในทิศทางที่ดี แนวโน้มโอกาสขยายหน้าที่การงานโอกาสไปใหญ่เป็นโต แนวโน้มค่อนข้างขยับขยายธุรกิจผมว่าสูง แนะนำนิดนึงนะครับ ควรหาใกล้แหล่งน้ำ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่หาใกล้แหล่งน้ำไม่ได้ อย่างน้อยบ้านควรมีสระว่ายน้ำโอ่งน้ำบ่อน้ำ ให้มีความเป็นน้ำเข้ามาอยู่ใกล้ๆบ้าน จะเสริมนะครับ มงคลในดวงชะตาของท่านด้วย อันนี้เป็นเคล็ดลับเคล็ดหนึ่งนะครับ ในหลักโหราศาสตร์ตามหลัก ดวงชะตาของลัคนาราศี ธนูนะครับรายละเอียดท่านใดที่ฟังแล้วรู้สึกสนใจการพยากรณ์ที่แม่นยำของผม ก็สามารถติดต่อเรียนลงคอร์สออนไลน์ คิว อาร์ Code ข้างล่างนี้นะครับ ในรายละเอียดในเรื่องของการเรียนการสอนเราจะบอกรายละเอียดอธิบายชัดเจน จากคนที่ไม่มีพื้นฐานนะครับ เราจะปูพื้นฐานเข้าสู่ เบื้องต้นแล้วก็ค่อยๆระดับลึกเข้าไปบอกรายละเอียดนะครับพวกตนุกระดุมพระหลักโหราศาสตร์เข้าสู่การพยากรณ์ รวมไปถึงพอคุณเข้าใจแล้วเนี่ยคุณก็จะได้มีแนวโน้มเทคนิคเคล็ดลับต่างๆที่เราได้เก็บสะสมไว้ถ่ายทอดอยู่ในหลักสูตรนี้เรียนแล้วเรียกว่าคุ้มค่าของการเรียนอย่างแน่นอนนะครับหรือใครดูแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรคุณก็สามารถทักเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะครับเพราะหลักสูตรออนไลน์เราเปิดตรงนี้เนี่ยนะครับสงสัยก็สามารถถามได้ตลอดแล้วสิ่งที่เราสอนไปมันก็เรียกว่ากลเม็ดเคล็ดลับของโหราศาสตร์ทั้งนั้นนะครับไอ้ที่เราเอามาพยากรณ์เนี่ยมันเป็นแค่บางส่วนโดยเบื้องต้นนะครับแต่เราก็จะอธิบายให้ทุกท่านได้เข้าใจรายละเอียดถึงเคล็ดลับในหลักสูตรในตัวเรียนออนไลน์อันนี้นะครับ ต่อมานะครับ ตัวของราศีธนูนะครับเรื่องของสุขภงสุขภาพผมว่าใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยที่ผ่านมาผมว่าเดือนนี้แนวโน้มหายค่อนข้างจะสูง มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับเกณฑ์ต่างๆเป็นไปในทิศทางที่ดีความรักเนี่ยผมว่าค่อยๆดีขึ้นราบรื่นขึ้นเพราะต้นเดือนเนี่ยดาวย้ายขึ้นมาเนี่ยดาวพระพุธเจอดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งคู่สมพลโอ้โหในทางโหราศาสตร์ถือว่ามีกำลังมากหนักแน่นมั่นคง นะครับหลังจากนั้นปลายเดือนก็โคจรขยับเข้าไปอีกเรียกว่าเดือนนี้เนี่ยลัคนาธนูเหมาะสมแก่การโปรโมท พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ต่างๆจะตรงกลุ่มเป้าหมายตรงจุดนะครับหยิบจับสื่อสารอะไรผมว่าตรงใจลูกค้า พี อาร์ ตราตึงใครที่เป็นเซลล์ผมว่าเดือนนี้เนี่ยลัคนาธนูเผลอติด sales top นะครับ top เรียกว่าจะบอกว่าอันดับหนึ่ง top เลยไหมผมว่าต้องติดหนึ่งในห้าของเดือนนี้อย่างแน่นอนนะครับอันนี้คือการพยากรณ์ ของเดือนกุมภาพันธ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีธนูครับ
ครับ สวัสดีครับ อาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับ ก็เข้าสู่ปีที่ สิบห้า แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆ เพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น หรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับก็จะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงวยงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
คุณยุทธเนี่ยใช้ได้นะวางฤกษ์ใช้ได้นะครับแต่
เราก็คิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ